อ๋อนี่ไงแฮสามได้อยู่
แล้วไม่เคยโดน
เมื่อกี้เราตอนนั้นเราไปถึงไหนนะ
ถึง14อ่ะ
14
เออก็เลยสามแล้วปะกูเล่นตัว ฮิวแมน
อะไรคือชุด starter ทำไมมันมีสองอัน
โอ้โหอีกาเพียบเลย
ชื่ออ๋อไม่ใช่
สนุกเขาแหละไอ้สัตว์
มันไม่ใช่มันไม่ใช่หรอ
โหเดอะเบิร์ด
เอาอะไรดีวะ reload speed ดีวะ
โดน speed ไปหนึ่งแล้วก็ ammo เยอะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่เอา healing
พิวยาแอคทิเวต
แล้วก็ stamina 10%ครับเฮ้ยเป็นไง การเล่นแบบมีชั้นเชิงเฮ้ยชึบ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 อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรฟันผม
เฮ้ยมี damage
เฮ้ยชึบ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 รู้ได้ไงว่าไม่มี damage
น่ะมึงเห็นเลือดรถไปเนี่ย
รถเนี่ยเห็นป่ะมันรถเป็นหนึ่ง
ก็เหี้ยแหละไม่มี
เฮ้ยทำไมไม่มี damage วะ
ก็บอกว่ามันไม่มี damage เลยเนี่ย
เฮ้ยชึบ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 
ซื้อของดีกว่า
จะไปฉี่ก่อนหน่อยครับปวดฉี่
ไอ้เรื่องเครื่องหมายบวกนี่คืออะไรวะ
ฮะ
บวกตรงชื่ออะ
นี่ยังมีสกาเหรอวะ M4 ไปไหนอะไม่มี
M4 ไม่รู้กูไม่ได้เก็บแล้วกัน
First aid แล้วก็ pipe bomb
bandage ดีกว่ากู pipe bomb
นี่ไม่ใช่นี่ไง M4 ได้ละ
บอมมาควรมีทุกคนเลยผีมาเยอะหน่อยโยนไปบอมจบ
ใช่เอาแล้วป่ะกูพร้อมแล้วนะ
แต่เห็นเราก็มีแบบผีมาเยอะหน่อยเราก็ตายกันหมดเลยนะ
เฮ้ยหมิ่นแล้วนี่มึงหมิ่นไรมอน
ไปบอมไม่เห็นโยนอะไรกันเลย
You be slow. Now you be dead. I've gotta go.
ชึบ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 อะไรดูพวก sniper เว้ยนี่ไม่ใช่นี่มันดูสิ
Let's see what we got here.
ชุบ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 นี่นี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
That'll do.
จุ๊บแบบ300คิวเก็บยา
What do we have
กูเห็นตัวใหญ่แต่ไกลเลยเพื่อน
ตัวใหญ่ยิงเลยยิงเลยกูยิงอยู่
ทนายยิงให้
ไม่ได้โอ้ยนายยิงผมเหรอ
มึงตัดสโคปกูเวเปรต
ตัดที่ไหนแค่เดินผ่านที่นายเอาไปยิงผมทำไมข้างหลังเห็นคนเดินผ่านอย่ายิงเด็ก
โอเคเดี๋ยวกูถามก่อนเฮ้ยพี่เดินผ่านผมมาครับ
อีกานะอีกา
ชุบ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 
We need to stop Britain access across the Kanawha River ASAP. That means taking out George Washington Bridge. We cannot wait for those caught on the other side.
นี่ชุบชุบ
One out.
พอสุด M4 เด็
ชึบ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 
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยิงดิโอ้โหคุณพก sniper
อีกาเยอะแน่เลยเพราะมันขึ้นอยู่
ชึบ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 
I don't know if anyone can hear me, but our settlement is gone. The infected have changed.
เฮ้ยตัวแขนไก่แขนเอ้ยแขนไก่เอ้ยแขนใหญ่
แขนไก่
แขนเป็นไก่
Survivors.
มาแล้ว Beer โดนแล้ว Beer โดนแขนเป็นไก่แล้วโอ้สองตัว เรียบร้อย แขนเป็นไก่แน่นอน เรียบร้อยฟิวแขนเป็นไก่
เยอะกูโดนตัวก็เต็มๆเลยแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ยใครยิง
โทษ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 
ฟิวไปชึบชึบชึบโอ้โห
Right between the eyes.
Beer ไปอาบน้ำมันเครื่องที่ไหนมา
มี bandage กับอะไรเปล่าปั๊มไปก่อนก็ได้
ชึบชึบ
ไม่มีเลยวะ
ไอ้ฟิว
ใครมีอ่ะ
ไอ้ก่อนหน้านี้มันมีเลือดอยู่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ขวดอ่ะ
ไปเติมที่นี่เวลาฐานปะล่ะ
จะถึงเปล่าชึบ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 หาย
มันมีสุ่มเติร์กอยู่ไม่ใช่เหรอแต้มโม่มาวะ
เฮ้ยชอบชึบชึบชึบวิ่งโลดเฮ้ยชึบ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 ไม่ยิงทุกตัวที่ขวางชึบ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 โอ้โหล็อกหลบล็อกหลบแบบดิจิตอลว้าตัวเหี้ยเลย
แต่แตกเฉย
ชึบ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 โอ้โหหลบแบบดิจิตอลปึ๊บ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 ไงจุ๊บ จุ๊บ
Just what I want.
จุ๊บแบบอุ้ยตกใจ
ไอของกระสุนชั้นในหน่อยดิเพื่อน
พาเปียไปอาบน้ำหน่อยขอร้อง
รวมกันได้
Here you go.
ชึบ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 
There we go, Hop.
จุ๊บจุ๊บ
อ้วน
Wanna get your asses back here?
ไอฟิวแตก
อ้วนมาอ้วนมาอ้วนแตกอ้วนแตกเอาที่หายนก
แตกแล้ว
เอา
M4 กู
เอาโหนกอยู่ด้านหลังขอโทษโทษที่หายแล้ว ไปบอมหน่อยไปบอมหน่อย
ปาละปาละ
สองลูกเวนหายกดผิด
ยิงตัวใหญ่ยิงตัวใหญ่
ดูดู
เฮ้ยลบปุ๊บ
ปึ๊บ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  Beer เรามียาอยู่
ขอ
ให้ไง
M4 ขอ
เดินไปใกล้ๆเพื่อนแล้วคลิกขวาใส่เพื่อนอ่ะ
ที่ขวาใส่กู
This might hurt.
เบียร์น้อยกว่านะ
มันเดฟเดสอะ
เฮ้ยM4 กูหน่อยไม่มีใครเอา M4 กูเลยเนาะ
อ้าวเดี๋ยวตัดเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อ่ะ
Well, what do you know?
อ่ะทิ้งให้แล้วทิ้งให้แล้วตรงกูตรงกูฟิล
เฮ้ยขอ SMG ด้วยพี่นายขอ SMG หน่อย
เก็บไอ้นายเก็บพอแล้ว
SMG หน่อย SMG สวย
Here, take this.
Need that.
เอาอีกว่ามอน
เอาอีกเอาอีกฮะเอาหมดเลย
โอ้โหมันก็โลภเกิน
Anyone want this?
เอาไป
พี่นายไม่ค่อยใช้อยู่แล้วนี่
ไม่ก็กูต้องเก็บไว้ก่อนไงถ้ากูทิ้งหมดมันจะนี่มันจะไม่มีเหลือ
ยูซอมบี้เมื่อ กี้
One last leap of faith.
เก็บแม่งตัวดำ
เฮ้ยตกโอ้ย
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ชิบหายแล้วกูจะชิบหายแล้ว เฮ้ยชึบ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 ไงมีแบบจาพนม
ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัว
ตัวขึ้นมา
แตก
ชึบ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  นี่ ชึบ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  โอ้ยิงไม่โดนเลย ชึบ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  เฮ้ยนก เอาฟิวยิงนกเรียบร้อย ไฟบอมมีเปล่าหมดแล้ว
มีกระสุนนะ
ไม่เหลือไฟบอมแล้ว
มีอยู่กูไม่อยู่
เพ่งมาไหนกันดิ
ตรงนี้มีกระสุนนะ
สุดได้เอ่ย
ทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างโอเคครับเก็บมาปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยมาอีกแล้ว พก sniper ไป
All in one piece. Good. Let's get back on track.
ชึบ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 เดี๋ยวบอลหัวแตกไปหนึ่ง ปั๊บปั๊บ ใครเอาขวานสับมันอะอย่างเถื่อนเลย
กูเลยแหละ
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
อีกานะอีกานะ
เรียบร้อยฟิวไปแล้วกาตัวที่สองไปบอมไม่
ฟิวมันเป็นอะไรอีกาวะเนี่ย
กูไปยืนใกล้มันไม่ก็โดนนะยังไม่ทำแบบใกล้มากอ่ะ
เห็นปืนเปล่ายิงปืนไม่ได้มันบอก อุ้ยโอ้โหที่หายเลือดไม่พอเยอะมาก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวแขนใหญ่ตัวอ้วนด้วย
ยิงอยู่ยิง
โอ้โห
ตัวแขนใหญ่ก่อนตัวแขนใหญ่ก่อน
เยอะเกิน โอ้ยพุ่งมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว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 
เอ้ามีคนตาย ตูมระเบิดไปด้วยกันเลย อุ้ยตัวพ่นอ้วกว้า
เสิร์ฟสับแม่งเลย
โอ้โหเกือบตาย โอเค
เฮียกระสุนสไนเหลือ4 นัดว่ะเพื่อน
อ๋อนี่เอากูเลย
มีอยู่4 5ไม่ใช่นี่กระสุนลูกซอง
นี่จริงอะไรกระสุน
สวย
ปึ๊บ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 เรียบร้อยไปหนึ่ง
เก็บกระสุนนะเก็บกระสุนนะ
ไปอีกาซ้ายนะ
ฟิวไปทางขวาเลยไหมฟิว
รีบจีกขวาเลย
นี่มียานี่มียาไอ้นายมาพันเบนเน็ต แล้วเก็บ painkiller ไว้ด้วย
เดี๋ยวขอฮิวนึงก่อน
กูจะเป็นเดทอะ
ไอ้ที่ช็อตไว้ทำอะไรอ่ะ
ที่ช็อตกัน
การอะไรหรอ
มันคือ stun gun ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้อ่ะไม่เคยใช้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ที่ผายวิ่งไหม โอ้มันทุบไปฟิวแล้ว
แม่งเลือดคนเอาเลือดคนเลือดน้อยเลยนะ
ปุ๊บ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 จุ๊บจุ๊บ
reload กระสุน reload กระสุนได้ไหมไหนอยดิ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ขอยาหน่อยขอยา
โอ้ยต้องใช้ทูคิดโอ้โห
ไหนวะตรงไหนทูคิดตรงไหน
Hold up.
สวย
ก็ดีนะจะได้เพิ่มเลือดเลย โอ้ยิงไม่โดน มีที่เพิ่มเลือดเปล่า
เฮ้ย400 400 400ฟิว
แล้วก็จ่าย
400จ่ายไปเลย
เฮ้ยมีกับดัก
Just what I want.
ว้าสวย ระเบิดลูกเกี้ยง
It may look bad, but it's not.
ลูฟี่เอาดีไหมเนี่ยกระสุนน้อยไม่เอาอ่ะ ชึบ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 
นี่ขึ้นมาทางนี้
Doesn't look like we're going around, so
How about over?
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ข้างบนอะไรอ่ะกดแล้วเหรอ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กลางยางไม่กด
เปิดประตูเสียงดังมันเสียงดัง
ประตูอะไรอ่ะ
ไม่ประตูตรงนี้ไงประตูนี้แล้วภัยตรงเนี้ย
ข้างหลังตัวใหญ่ไม่ตายเลย
กูจะตายแล้วนะตัวใหญ่ไม่ตายกูจะตายแล้วกูโดนเต็มๆเลยโดนสองดอกรัวๆเลย
โหตัวใหญ่ยังไม่ตาย
อ้วนนะอ้วนอยู่นี่
ตายแล้วเทตายแล้วเทตายแล้ว
ตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่อยู่กูช่วยหน่อยมันตีกู
ตัวเหล็กตู้ระเบิดไปจ่ายอีก400ไหมฟิว
I'll take this.
จ่ายไปจ่าย400ไปไปจ่าย400ไปเล่นอย่างงี้มึงไปจ่าย400ดีกว่าไปไป
กูโดนตัวใหญ่
ด้วยเดี๋ยวกูจ่ายด้วยจ่าย400ดีกว่า
กูโดนทุบไอ้
400 400
อ๋อ
เป็นอย่างงี้จ่าย400ดีกว่า
สุด
เอ้ทิ้งให้
มีตังค์กี่บาทเนี่ยโอ้โห400เอง
นี่อยู่นี่กระสุน
Can't find it.
ขอ M4 ขอ M4
It's not there.
I'll be taking that. Don't need this no more.
ใครเอากระสุนไรเฟิลเปล่า
ลูกสองลูกสอง
ให้ดอกให้
MG
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
shotgun อยู่นี่ shotgun อยู่นี่
MG
Here, take this.
Nice.
ไม่เอาตังค์ OSG
MG
snipe เอา snipe ด้วย
หมดแล้วครับเก็บให้หมดเลย
เก็บหมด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 
นี่นี่นี่เดี๋ยว
จะกดเลยไหมเดี๋ยว
ดู position กัน
จะเอาตัวกูเคลียร์ตรงนี้กู position ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้มอนมึงว่าไอ้ฟิวมันจะได้ใช้บริการ400กู
คุ้มละเอาบอกเลย
เออ
กลางหนามแล้ว
Whole damn neighborhood just showed up.
หนามช่วยอะไรวะ
Got what you need right here.
slow
slow เลยเหรอ
Better be.
ทำให้มันมาช้าขึ้น
ไม่โอ้ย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 ใครเนี่ยมัน slow ยังไงวะเนี่ยมันเดินผ่านมันชิวๆเลยโอ้โหโคตรเยอะ
มันไม่น่าจะ slow นะมันน่าจะเป็น damage ไอ้กำลวดอะ
โอ้โหยังเยอะเอาเลยสวยๆพี่นายสวยๆขอสวย
ตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ๆเฮ้ยไอ้นายไอ้เชี่ยทางขวาแตก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โดนโดนโดน
โดนวิ่งจุ๊บ
แม่ง
สายแตกแล้วสายแตกแล้ว
กูผ่านหน้าต่างได้ด้วยเหรอ
พวกใจเย็นเพื่อน โอ้โหใจเย็นตัวเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้นายโทษ หูแตก เสร็จยังเนี่ยหมดยังเนี่ย
ขอสไนขอกระสุนสไนหน่อย
มาเทกันข้างล่างมาเทกันข้างล่าง
There. We can hole up in the pump station.
ทนาย นี่กระสุนทนาย
This was weighing me down.
เนี่ย
What was I thinking?
เนี่ย
ไม่ได้พี่นะครับ
Ammo here.
เฮ้ยสไนไรเฟิลไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
โอเค energy เต็มแล้วฮะ
อย่าลูกซองหมดอะ
เก็บลูกซองอ่ะจริงให้แล้ว
ใช่
เฮ้ยรอบนี้เลือดดีอยู่เลือดดีอยู่โอเคอยู่
ดีเหรอเนี่ยแม่งขึ้นคนละครึ่งยิ่งไอฟิลนะ
ก็ยังดีกว่ารอบที่แล้ว10ไอสัตว์จำได้เลย
รู้ยังไอฟิลบริการเต็มที่เลยนะนั้นอ่ะ
ได้400มันใช้อย่างเดียวก็ดู
ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวมึงจะเปิดประตูมั่วกันนะแถวเนี้ย ตามกูมาเลย
เสาไฟ เปิดได้ไหมฮะ เฮ้ยจริง
อุ้ยมันจุกมันจุก
ป้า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  ยังไง
ตามกูมาเลยนะ
เฮ้ยกูต่อยนายได้ด้วยเฮ้ยดูดิ
จะต่อยดำเหี้ยอะไรล่ะจะตาย
เอาไม่ใช่เดี๋ยวต่อยเบียร์นี่หว่า ต่อยเรื่อยๆรถไป
เอ๊ะเหมือนตัวใหญ่ป่าวะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ข้างบนบันได
เฮ้ยจ้ามีไฟ เรียบร้อยไปหนึ่งที มันมาแล้ว ปึ๊บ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 ตายไปหนึ่ง อุ้ยเอ้ากูต่อยใครเนี่ย เฮ้ยโอ้โหประตู
นี่นะ
นึงมันมีของอยู่ข้างใน
แต่มัน
ต้องเป็นของดีแน่นอน
เคลียร์ตรงนี้เสร็จก่อนแล้วจะเปิดค่อยเปิด
อ่ะ
อันเนี้ยตอนเนี้ยเคลียร์เสร็จแล้ว แต่จะเปิดก็เปิด
ปึ๊บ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 
ในบ้านเลยครับมีพวกแบนโนแบนเดดเอามา
เรียบร้อยไปแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยกูตกจากที่สูง
เอา
ไอ้เหี้ย
หายละ ไปชุบ ชุบได้อยู่
มันเดินมาทางไหนอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
That'll do.
โอ้โหโคตรไม่คุ้ม ปืนพกอ่ะ
ได้แล้วต้องการ์ดด้วย เนี่ยเข้ามากดการ์ดด้วย
การ์ดแล้วทำไงต่อกดแท็บที่โอ้
ไม่ต้อง
กูไม่รู้ว่า
กดการ์ดแล้ว
กูไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะแต่มีคนรีบจัดเลยโดดลงมาเลย
แหละเมลรีบเหรอ
ไอฟิวรีบจัด ฟิวบอกเดี๋ยวไม่ทันการโดดแม่งเลย
ปุ๊บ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 นี่นี่
น้องๆง่ายเกิน
ง่ายเกินไปหรอ ฉันผู้นอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย
43ว่ะ
ด่านต่อไปนี่มึงคิดว่ายากกันหรือยัง
โอ้เอาเดี๋ยวว่าเราต้องร่วมมือแล้วไอ้เคียมอนมึงไม่ต้องดูนะข้างหลังอ่ะมึงวิ่งอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ดู stamina กูหมดกูเลยต้องหันไปดูข้างหลังก่อน
ใช่เหรอ
เออเพื่อไปยิงขัดมันก่อนไม่งั้นก็ตบกูรัวๆสิ
เอาไปบอมไปคนละลูกนะ
แต่ละตัวมันก็ stamina เท่ากันมันไอ้นี่วะ
ไม่ถ้าไม่ได้ up stamina จะเท่าได้ไง
อ๋อ
เพิ่มต้อง 10% 10% นี่
มึงไม่ up เลยเหรอบอล
โอ้โหกูตอนนั้นกูลงไปช่วยมึงไง
อ๋อ
แล้วกูก็ไม่รู้ขึ้นทางไหนกูเลยต้องปีนวนกลับไปเนี่ย
เอาเถอะเอาเป็นว่าเรา The Crossing
แต่ตอนมันวางระเบิดอะ
เฮ้ยแต่รอบนี้ภาษีดีอยู่เราเลือดเยอะอยู่
ฮะ
เราเลือดเราเยอะอยู่
ใช่เหรอ
เออเลือด115
เนี่ย complete แล้วเมื่อวิทำในเวลาที่กันหมด
เนี่ยกู up stamina อะไรตานี้พร้อมวิ่ง
พร้อมวิ่ง
โหแล้วซอมบี้ต้องยิงที่หัวเท่านั้นด้วย
ใช่ถึงจะตายไว
มันตามหนังมันก็ยิงที่หัวมอนไอ้สัตว์
ไม่ปกติยิงที่ตัวมัน
passive ผีอะ passive ผีอะ
เอาอะไรดีวะเนี่ยเอาฮิวดีไหมฮิวดีกว่าน้ำม่วง 10% ไม่ค่อยดีแล้วเฮ้ยแต่ว่าอันนี้เป็น critical hit
เฮ้ยเกมนี้เวลากด control แม่งเหมือน Apex เลยวะเออสมจริงดีวะ
ชุบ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 เนี่ยคุณถึงชอบเนี่ยชุบ
M4 ไม่ได้
โหมี Barrett ขาย
Barrett ว่ะเอาไงดีวะ
ซื้อไปดิซื้อไปสิ
ก็ต้องซื้อดิครับระดับ
ซื้อไปซื้อไป
เฮ้ยมีตังค์ว่าเอาขอตังค์หน่อย
ซื้อตังค์ไม่มีโอ้จ่ายไก่นั่นไปเยอะเลยอ่ะ
โอ้จบไอ้
ไอ้ฟิลมานี่นี่มากดอันนี้ให้ฟิลกดนะให้ฟิลกด
ฟิลมี400หรือเปล่า
มันฟรีรอบแรก
อ๋อ
ไอ้ฟิลขอตังค์หน่อยดิ
ฮะกูมีแค่100 กว่าบาทเอง
จบเลย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง Barrett หรอกไป
ปาลูกเกี้ยงไป
เกี้ยงจริงๆด้วยไม่มีอะไรเลย
There's the bridge. Well,
พังหมดแล้วไปเลยเพื่อน
ไปตามมา
ตามมา
So what say we get our sweet little patooties
เราไม่ได้เคลียร์ให้หมดหรอ
ไม่เคลียร์เคลียร์ทำไมรัดเลย
มึงพูดกี่รอบแล้ววะ
นี่มายืนตรงนี้รอ stamina เต็มแล้วจะได้รีบรัดเอายัง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ตัวใหญ่มา
ชุบชุบชุบ
นี่วิธีเคลียร์ตัวใหญ่หนึ่งตัวสบายสบายแล้วก็รัดไป
เนี่ย
ตัวใหญ่
หลบตบหลังกูได้ไงเนี่ยโอ้ my god โอ้แม่
Washington Bridge and we've got the host of hell on our heels.
Stamina หมดแล้ว
อันนี้คืออยากจะบอกว่ารอบที่กูเล่นผีเยอะกว่านี้อีกกูยังวิ่งกันได้เลย
ผีแล้ววะ
โอเค stamina เต็ม
ซอมบี้เนี่ยไอ้เหี้ยคือตอนที่กูเล่นนะแม่งมาอย่างกับหาฝนเนี่ยดูรอบนี้กูเดินแบบไม่ต้องวิ่งเลย
เออมันสุ่มแต่ละรอบไม่เหมือนกันเหรอวะ
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยชิวจัดเลยดูเดิน
Approaching George Washington Bridge. Rover 2, if you're out there, you need to run. We won't have time to wait. We need to blow this bridge.
แต่มันมาก็มาข้างหลังนะ
มาไม่ต้องแวะละวิ่งเลย เนี่ยมันจะเริ่มคนจะเริ่มมาละ
Nick of time every time.
วิ่งมา
โอ้ยทหารมา
ไอ้เหี้ยตก เอ้ากูตกอะไรอ่ะ
เอาไอ้ฟิวตาย
ตกไอ้เนี่ยเหว
โอ้ยเดินไม่ติดบั๊กอีกไอ้สัส
ไอ้ฟิวตายแล้ว
ต้องแห่ไปกัน3 คนละ เอ้ยใครก็ได้เก็บไปคนนึงเร็ว
ให้กูเก็บปะล่ะ
นี่
สไนอะ
ไปอะไรเก็บเลย
มาเก็บมาเก็บมาเก็บแล้วก็ไปด้วยกันมาเดี๋ยวเคลียร์เฮียนี่เสร็จก่อน
Well, let's do this. If in doubt,
ปืนครับหนึ่ง
fucking head off.
เฮ้ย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 สตาร์ทการมีเปล่า
โอ้มันมา2ตัวเพื่อน
ปืนอ่ะปืน
ยิงกักยิงก่อน
เอามินิการเคลียร์ตัวใหญ่ก่อนไหม นายเคลียร์หน่อย ยิง
กูไม่ได้ยิงเพื่อน
เอาให้ยิงไม่ได้อ่ะ
ไอ Beer เดี๋ยวกูใส่ยาให้มึงนะโอเคปะ อันนี้เพื่อน
ใส่ยาอะไรยาอะไรกัญชาหรืออะไร
ตามมาตามมา
วิ่งเลยเหรอ
วิ่งดิรออะไรอ่ะ
จัด
เจอตัวใหญ่แล้วต้องวิ่งอ่ะ
ป่าแล้วป่าแล้วป่าแล้ว
เราไม่เคลียร์ตัวใหญ่ก่อนเหรอ ผมไม่ทำ damage เราเรื่อยๆเลยเนี่ย
ไปลงฝั่งนู้นไปลงฝั่งนู้น
ขวา ไปช่วยยิงก่อนเดี๋ยวได้
นี่ลงมางี้
เฮ้ยแม่งวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหตรงวิ่ง
ตามมาลงงี้ ลงตามไปนะไปก็ได้ไป
มีตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
I've had worse tick bites.
ลงมา
เพื่อนลง
โอ้โห
อะไรแพนดิแพนดิ
อีกคนนึงวางระเบิดอีกคนนึงวางระเบิดคนนึงเคลียร์ผี
นี่เนี่ยแพนอ่ะแพน
ยิงได้นะเต็ม
ออกแล้วออกแล้วออกไปเลย
ตามมาตามมา
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเปิดประตูไป
เฮ้ยตัวใหญ่ที่หายแล้ว
บอกนะ
โอ้โหสองตัว
วิ่งออกนะเพื่อน
โอ้ เพื่อ
Beer วางอยู่ Beer วางอยู่ Beer วางอยู่
ไอ้นายวิ่งไปเลยนายวิ่งไปตรงข้างนอกเลย
วิ่งอยู่
ไม่
ปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลย
โอ้ตัวใหญ่กระทืบอยู่ตายแล้วตัวหนึ่ง
นายไปอยู่ข้างนอกนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตรงไอ้คนอ่ะอยู่ตรงคนอ่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วก็ save ตัว
แล้วมึง
ให้ได้ ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ก็มาดิครับ
ใช้เป็นการเคลียร์ตัวใหญ่อะนาย
ไม่ไหวละ มึงมานี่มาพวกมึงอะ
ยิงใครดีเนี่ย
ดูเลือดด้วยนะ
ไม่
วิ่งเล่นยิ่งเกิดการเรียนรู้ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำเหี้ยอะไรนะ เอ้าเหี้ยแล้ว เพื่อน
ตายเหรอ
นี่ไง ออกมา
3 วินะ13 วิ
เฮ้ย
I got this.
7 วิ
I got this.
แล้วไงต่อ
ก็รอ
ก็เรือระเบิด
แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านด่านให้เองแหละ
เฮ้ย
ไปวิชากเรือระเบิดดิไอ้นายดูฉากเรือระเบิด
นี่ไงดูอยู่นะ
โอ้เห็นไม่สุดอ่ะไม่รู้ว่าเรือมันจะหายไปเลย
เจ็ดเค
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ้เอฟเฟกต์
นี่คิดว่าง่ายยัง
In memory of
อันนี้ง่ายนะจะกูตกเลยเนี่ย
เดี๋ยวรอด่านต่อไป
In memory of เลยครับ
เฮ้ยด่านต่อไปไม่ค่อยเท่าไหร่ ด่านต่อไปไม่ค่อยเท่าไหร่
ที่กูไม่ได้ทำเหี้ยเลยด่านนี้
ไอ้ฟิวตกเฉยเลย เดิน
ตอนแรกกูตอนติดซอมบี้ไปติดซอมบี้แล้วกูเดินไปได้ฟึบกูเลยต่อยมันฟึบแล้วกูกระโดดแล้วกูติดบั๊กขึ้นรั้วแล้วกูกระโดดทีกูร่วงไปเลย
เออถ้าสมมติเรารอดหมดมันจะได้โบนัสป่าวะ
ใช่ไม่ใช่ได้โบนัสด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ย ยากว่ะรอดหมดแค่ฟิวตกไปก็คนนึงละไม่น่าได้เลย
เราต้องมีวิธีทำให้รอดหมดกันเสร็จ
โอ้โหรอดกระเหี้ยแล้ว
ซอมบี้เป็นล้าน
แต่มันต้องแบบว่าดูแลตัวเองได้อะ
จบกันไปอีกคลิปนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปจ้า